นะครับ377คะแนน
อยู่ป่ะ
โอ้กระโปรงยาวครับ
สำหรับเบอร์เก้านะครับใกล้แล้วละ เบอร์3บางโลนะครับ377คะแนน
อยู่ป่ะ ทุ่มครึ่งเบิกฟ้า
ชัดเจนนะครับ
เออเบิ่งดีๆเลยจะจำเหมือนนั่นเลยปิดไปแล้วสวิตช์ เอาพร้อมลุยไล่ ทีรีเท่านั้น
ขอให้ทีมงาน มึงงานมึงงาน หางมาเปลืองเปลืองแต่กลับ
ถามซื้อโลนึง
วันนั้น
โลไซ
ไม่ได้ไปพี่เมา
เอาเบิ่งมันโลกว่า
เก่งไปถ่ายมุมไปถ่าย
เอ้าบังโล บังโลบังโลครับผมครับ
ว่าแต่หาง รุนแรงเลยนะครับโอ้ย
เรียบร้อยหางขาด
แต่ว่าเกิดขึ้นนะครับ
แล้ว
หาง
ใช่แล้วหางขาด
เอายอดนี่อย่างคือหางขาดยอด
มาอาจารย์สร้างมา ก็จะไหน
หางขาดอยู่แล้วครับผม แก่ว่าใดเลย
ขาดอีกแล้วนอกอีกแล้ว
นี่อย่างนอก ขนาดตอก
อย่าให้อย่าให้อย่าให้ กล้องมันแล้วก็อัน
หายซื่อๆเด้อบัง
มันบาดมาเปลี่ยน
โอ้ก็ซ่อมอยู่
ติด ติดที่หนึ่งเลยเนาะ
เกิดยากนี่
นี่